ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม สมุนไพรต้น สารภีนะครับเนี่ยลักษณะของต้นสารภี แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจที่มีราคานะครับ เป็นไม้ขุดล้อมที่มีราคาสูงนะครับ ลักษณะเรือนใบนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นป่า นะครับในไร่นะครับเนี่ย มีต้นไม้ที่ โตแล้วนะครับ อันนี้ก็สารภีตรงนี้ยังไม่มีหน่วยนะครับมีแล้วเนี่ยฮะ <coughs> นี่ลักษณะผลนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นกระทิง เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยผลสุก เนี่ยลักษณะผลสุกนะครับ สามารถทานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วย บำรุงนะครับช่วยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังนะครับ ส่วนไผ่ต้นสารภีก็มีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุงตับนะครับ ลักษณะผลนะครับ เนี่ย เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีรสหวานนะครับ อร่อยนะครับ ต้นสารภีหรือต้นกระทิง ผลสุกก็สวยงามนะเดี๋ยวนี้เราก็จะเก็บเม็ดไว้นะครับ ไว้เพาะพันธุ์ ผล ที่ดิบก็จะมีลักษณะผลสีเขียวอย่างนี้นะครับ ผลสุกก็จะมี ลักษณะสีเหลือง เดี๋ยวเราจะแกะเนื้อในให้ดูกันนะครับ ว่าเนื้อในเขาเป็นแบบไหนตรงนี้มดเยอะ ครับนี่ครับเนื้อในของต้นสารภี เม็ดเดียวนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็กินเนื้อในนะครับ สามารถกินได้เนี่ย จะมีรส หวานหอมนะครับ อมขมเล็กน้อยนะครับ ความขมก็ช่วย บำรุงตับนะครับใครที่ เป็นโรคตับก็สามารถทานได้นะครับ แล้วก็ ช่วยบำรุงกำลังนะฮะบำรุงธาตุก็เป็นยาระบายอีกชนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพร สารภี แล้วก็เป็นไม้ขุดล้อมนะที่มีราคาสูงนะครับ ลำต้นก็สูงได้ประมาณ 10-15 เมตรนะครับ เป็นต้นไม้ขนาดกลางนะครับ ปลูกไว้ตามรั้วบ้านนะครับ ตามหัวไร่ปลายนา ก็เป็นไม้ขุดล้อมได้แล้วก็ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ ผลก็สวยงามนะครับ แล้วก็ลำต้นใบก็สวยงาม ยอดอ่อนก็จะมี ยางนะครับ เดี๋ยวเราเด็ดใบให้ดูนะครับ ก็จะมียางลักษณะยางนะครับ เนี่ยสารภีก็จะมียาง นะ เล็กน้อยนะครับ จะมียางสีขาวที่ใบนะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนก็ ผลก็เริ่มแก่นะครับ เราก็สามารถเก็บ ไปเพาะได้ แล้วก็ เป็นไม้เศรษฐกิจที่มีราคาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ควรหามาปลูกกันนะครับ สมุนไพรสารภี นะ ครับเราพาเพื่อนๆให้รับชมกัน ตัวนี้ก็มีหลายต้น แต่ต้นนี้เราเก็บเมล็ดแล้วนะเหลือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปอีกนะครับ เดี๋ยวก็จะไปฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ